ยายผิดเองที่เลือกนักการเมืองชั่วๆเข้ามาทำคาสิโน เลยทำให้หลานๆพบกับความลำบาก
ป้าก็ผิดเหมือนกัน ที่เลือกนักการเมืองเลวๆเข้ามาสร้างคาสิโน สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติ
ลุงสองคนก็ผิดที่เลือกนักการเมืองเลวชา เข้ามาสร้างคาสิโนให้หลานๆเดือดร้อนกัน
ป๋าก็ผิดที่หลงเลือกนักการเมืองชั่วเข้ามาสร้างคาสิโน ลำพังส่งของก็ลำบากอยู่แล้วนี่ต้องมาห่วงลูกหลานอีก
ปู่ก็ผิดที่เลือกนักการเมืองเลวทราม เข้ามาทำคาสิโนให้ลูกหลานลำบาก เอ้ย
น้าก็ผิดที่เห็นแก่เงินเลือกพวกมันเข้ามา สร้างคาสิโน สร้างความลำบากให้กับเยาวชน เลวจริงๆ
No casino.